คุณอยู่กับเซเมสายเปย์นะคะ อยู่กับตู้เทพสเปคซิ่งค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับตู้ทึบค่ะ เอาไว้ขนของขนเงินขนทองนะคะ มีงานที่ไหนมีเงินที่นั่นค่ะ รถนะคะที่ติดตั้งตัวตู้ได้นะคะ ก็จะมี 2 รุ่นนะคะ จะมี Smart Cab นะคะ แล้วก็จะมีตอนเดียวที่เราอยู่ด้วยค่ะ ตัวกระบะตอนเดียวนะคะ ก็จะมีขุมกำลังอยู่ 2 กำลังค่ะ จะมี 2004 และ 2008 นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะกำลัง 150 แรงม้าค่ะ ก็เพียงพอแล้วใช่ไหมแต่ของเมย์เหลือดีกว่าขาดค่ะ เมย์เลยแนะนำลูกค้านะคะ จัดทั้งทีนะคะ จัด 2008 ไปเลยค่ะ ลูกค้านะคะ ก็จัดเครื่อง 2,800 ซีซีนะคะ 200 กว่าแรงม้าค่ะ บอกแล้วว่าม้าเยอะมาก คุณไม่ต้องไปหาม้าจากไหนมาเพิ่มเลยนะคะ แค่นี้ก็ขับเหลือๆแล้วค่ะ เงินก็เหลือด้วยค่ะ คนที่เขาขับรถสายแบกใช่ไหมคะ สายทุกนะเขาชอบอะไร อย่างแรกเลยเขาชอบความแรง อย่างที่สองเขาชอบความปลอดภัยนะคะ ความพร้อมค่ะของตัวรถยนต์นะคะ เมย์นะคะมาหาเมย์ก็ถูกแล้วค่ะ เพราะเมย์จัดความพร้อมทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ พร้อมด้วยสวยด้วยแล้วก็ที่สำคัญเขาชอบอะไรรู้ไหมคะเขาชอบของถูกกฎหมายค่ะ วันนี้นะคะเราจัดนะคะทุกๆอย่างเราลงเล่มนะคะ ถูกกฎหมายนะคะ จดทะเบียนก็เป็นเชิงพาณิชย์นะคะ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับสี dark grey ค่ะ dark grey เทาดำนะคะ ผลิตทั้งหมด 3 สีค่ะ ก็จะมีสีขาว Super White Two นะคะ แล้วก็สี silver metallic อีกสีหนึ่งนะคะ ในรุ่นเครื่องยนต์ 2008 เนี่ย ราคานะคะสวยมากเลยเพียงแค่ 69,000 บาทเองนะคะ ต่างจากรุ่น 2004 เพียงแค่ 15,000 บาท อย่างที่เมย์บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะคือเหลือดีกว่าขาดนะคะ เมย์ก็เลยจัด 2008 ไปเลยค่ะ ให้พี่เขานะ ไปบรรทุกของบรรทุกขนเงินนะคะ ขับได้ตลอดทางนะคะ ไม่ต้องพักเครื่องเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ใกล้หน้าฝนแล้วค่ะลูกค้าทำไมถึงต้องออกตู้ทึบตอนนี้รู้ไหมคะ เพราะว่าตู้ทึบค่ะจะปกป้องผลผลิตการเกษตรของคุณนะคะ หรือสินค้าของคุณเนี่ยที่คุณไปขนถึงหน้าสวนเนี่ยกว่าจะถึงปลายทางที่เราต้องมาขายใช่ไหมคะกว่าจะไปส่งเจ้านี้เจ้านั้นฝนตกกลางทางทำยังไงคะก็เสียของใช่ไหมคะวันนี้เมย์ก็เลยจัดตู้ทึบค่ะมาปกป้องสินค้าคุณนะคะ ได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็งานละเอียดนะคะ งาน detail ค่ะ อย่างแรกนะคะสายแบกเขารู้กันค่ะว่ารถล้อหน้าเดิมๆเป็นล้อกระทะใช่ไหมมันไม่สวยค่ะ เลยต้องจัดล้อแม็กนะคะล้อแม็กเขาจะเลือกลายอะไรก็ได้นะเมย์จัดให้หมดทุกลายค่ะ แต่วันนี้ลูกค้าเนี่ยคุยกันแล้วลูกค้าบอกว่าเมย์พี่ชอบล้อแม็กดำทองมากเลย ถ้าดำทองจะเข้ากับสีรถใช่ไหมคะเมย์จัดมาจนได้ค่ะ งานนี้ค่ะ เป็นงานนะคะล้อแม็ก18 นะคะของ TORQ ค่ะ พิเศษเลยโลโก้ตรงกลางนี้จะมีเหมือนลายเส้นเขาด้วยสวยมากค่ะ ตัวแบรนด์ TORQ เนี่ยเป็นบริษัทลูกของ Lenso เนอะเขาจะมีสเปคเดียวกับตัวนี้เลย D1FC ค่ะ และด้านในเนี่ยก็จะเป็น 6 ก้านนะคะทำสีดำริมสีทองแบบนี้ขอบสีทองนี้สวยมาก ความกว้างของเขานะคะ จะเป็น 18 นิ้วกว้าง 9.5 นะคะ อิ่มอิ่มแบบพอดีพอดีค่ะ แต่งรถเป็นนะคะ อย่าให้ล้อหุบเข้าไปนะคะ อย่างน้อยต้องเสมอหรืออมออกมานิดนึงนะคะ มันถึงจะดูดีนะคะ ยางข้างหน้าใช่ไหมก็บอกแล้วว่าแค่ประคองค่ะ เพราะว่าน้ำหนักอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะเราเลยจัดยางสเปค 24545 นะคะ อีกนิดนึงได้ไหมคะ ให้เลือกสีน็อตได้นะคะแล้วก็ฝาครอบคาลิเปอร์สีแดงคือจัดแค่ด้านหน้านี่ลูกค้าเห็นรถตัวเองก็ร้องว้าวแล้วนะคะต่อมาค่ะถึงแม้เป็นรถตอนเดียวก็ตามเมย์ก็คำนึงถึงว่าบางทีเจ้าของก็ขับนะคะบางทีก็ให้ลูกน้องขับลูกน้องลูกพี่ต่างๆเนาะ คันนี้นะคะเมย์ปกป้องลูกค้านะคะจากแสงแดดด้วยฟิล์มเซรามิกค่ะฟิล์มเซรามิกดียังไงข้างนอกนะคะมันจะกรองแสงนะคะ UV ถึง 99% นะส่วนถ้าหน้าฝนนะคะมันก็สว่างมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเซรามิกนะคะของ e x t r a c o ค่ะรุ่นเซรามิกแอร์นะคะลูกค้ามาดูภายในความสว่างของรถยนต์นะคะ กันสาดข้างแท้โตโยต้านะคะภายในเข้ามาในตัวรถยนต์นะคะโอ้โหลูกค้าดูงานประกอบของโตโยต้า นี่ค่ะแล้วเข้ามาดูนะคะทำไมแบรนด์ขนส่งต่างๆในประเทศไทยเจ้าดังๆนะคะสีส้มสีแดงสีเขียวต่างๆถึงเลือกโตโยต้านะคะเพราะว่ารถตอนเดียวของเขาค่ะครบถ้วนแล้วค่ะการดีไซน์ด้านในเนี่ยเขาก็ติดตั้งเป็นเบาะหนัง PVC นะคะให้ทนทานนะคะตัว ภายในก็ออกแบบเป็นสีดำนะคะเครื่องเสียงก็คือจอสัมผัสในรุ่นมาหมดแล้วนะลูกค้าจะดูแผนที่ดูอะไรก็ได้เลยสิ่งพิเศษที่เราแถมให้เลยคือกล้องนะคะกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะตัวนี้ค่ะได้ดูสินค้านะคะได้ดูตอนถอยหลังค่ะบันทึกตั้งแต่เปิดสวิตช์เลยนะคะต้นทางยันปลายทางค่ะจะรู้เลยว่าใครเปิดปิด ภายในนะคะก็ไฟฟ้าครบถ้วนแล้วนะคะสามารถขับเองก็ได้นะคะหรือว่าให้คนขับก็ได้สังเกตภายในนะคะรายละเอียดเขาตกแต่งอย่างดีเลยแล้วเขาก็ทำนะคะเบาะโดยสารนะคะแยกฝั่งนะคะระหว่างคนขับกับคนนั่งเฉพาะในเครื่อง 2008 อย่างที่เมย์บอกเจ้าของก็ถูกแล้วว่าจัดไปเลยพี่ต่างกัน 15,000 เอง เหลือดีกว่าขาดเหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะเมื่อกี้เสียงค้อนแน่นหนาเลยตึบๆนะคะด้านหน้านะคะเขาดีไซน์หลังคานะคะมาให้ลู่ลมเลยนะคะงานดีไซน์นี่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยทำไมแหวกอากาศแหวกอากาศยิ่งทำให้รถขับง่ายขับสบายนะคะเราใช้แบรนด์ดังที่สุดนะคะในตลาดค่ะวันนี้ค่ะงานเขาผ่านการตรวจนะคะจากสายตาเมย์เอง 100% นะคะมีการรับประกันตู้ด้วยการแจ้งประกันที่ครอบคลุมถึงตัวตู้ด้วยนะคะเมื่อกี้นะคะก็คือสัญญาณเวลาที่เราขนของเสร็จแล้วนะคะเราจะเคาะแบบนี้ค่ะ เต็มแล้วพวกไปได้เลยการประกอบของเขานะคะก็รอยพับต่างๆตะเข็บต่างๆเมดูรายละเอียดสั่งมาเป็นร้อยตู้นะมันเก็บมาอย่างดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าอย่างแรกเลยมันต้องกันฝนได้นะคะกันลมด้วยนะคะเวลาเข้ามาด้านหลังนะคะเวลาที่คุณขับรถโดยสารอยู่ด้านหลังเรานะคะเราจะเห็นเลยมีแถบสะท้อนแสงนะคะทำให้ยิ่งชัดเจนนะคะเวลาขับรถมาใกล้ๆเราค่ะด้านบนโดยปกติเขาจะมีไฟท้ายแค่ไฟเบรกกับไฟเลี้ยวใช่ไหมคะของเมย์ไม่พอค่ะบอกเลยว่าเหลือดีกว่าขาดอีกแล้วค่ะเพิ่มต่ออีก2ดวงค่ะลูกค้าดูไฟสีฟ้าคู่นี้นะคือตัวเมย์เนี่ยเป็นคนเพิ่มเติมเองสเปคของเมย์เองเพื่อเมย์อยากใช้ด้านหลังเนี่ยเขาเห็นชัดเจนมากๆนะคะเวลาสัญลักษณ์ต่างๆและสัญลักษณ์เบรกสัญลักษณ์ไฟหรี่เนี่ยมันจะได้ชัดเจนนะคะ เวลาที่เปิดปิดตู้ก็เปิดปิดง่ายนะคะลูกค้าเพียงแค่ยกแบบนี้ค่ะสามารถเปิดปิดได้นะคะแล้วตอนนี้เดี๋ยวเมย์จะลองเปิดแล้วก็พับแขวนให้ดูนะคะตัวประตูนะคะมันก็แขวนได้นะคะลูกค้าดูเวลาที่เราจะต้องการแขวนดูเมย์เดินมาแบบเบาๆมากนี่ขนาดมีลมนะเนี่ย นี่เลยค่ะตัวทีค่ะก็ใส่มานะคะ ให้แขวนง่ายนะคะ เพียงแค่กดเข้าไปแบบนี้ค่ะ ก็แน่นหนานะคะ ยางก็มาครบทุกจุดนะคะ ด้านในค่ะลูกค้าเห็นไฟอะไรไหมตัวนี้ก็คือไฟสว่างเลยเป็นไฟ LED นะคะ การประกอบตู้นะคะ เหล็กฉากด้านข้างนะคะ ไม้อัด ทรงตู้ต่างๆ ใช้งานได้นะคะ ให้ความลึกเนี่ยเขาอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ มันก็ยิ่งลึกเข้าไปค่ะลูกค้า แล้วก็บนหลังคาเนี่ยก็จะทำโครงไว้ให้นะคะ สามารถบรรทุกของได้อีกค่ะ ภายในตู้นะคะ ทั้งกว้างยาวแล้วก็ลึกค่ะลูกค้า ความลึกของตู้ก็คือลึกมากสามารถขนของได้ค่ะ ด้านข้างของหลังคาเนี่ยเขาก็ปูอลูมิเนียมอย่างดีนะคะ ลูกค้า เวลาที่เขาซีลซิลิโคนเนี่ยเขาอุดรั่วซึมมานะคะ โอ้โห งานแบบว่าเนี้ยบจริง ๆ เวลานะคะ ที่เขาผูกตัวตู้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้ค่ะเทปเปิลไทนะคะทำให้ไม่เกิดสนิมง่ายค่ะ ตัวราวตัวนี้ก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าดูเหล็กคานต่างๆนะคะ แล้วของโตโยต้าดีอย่างหนึ่งตรงช่องของตัวกระบะ liner แบบนี้ค่ะ เป็นเหลี่ยมนะคะ สามารถขนของนะวางทับตัวช่องตรงนี้ได้เลยค่ะ ใช้งานแล้วใช่ไหมคะ ต้องการปิดไฟนะคะ ไฟ LED ที่ส่องสว่างแบบนี้ คุณแค่ปลายนิ้วสัมผัสคุณก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เวลาเปิดสว่างแค่ไหนลูกค้าดู ปลายนิ้วสัมผัสก็เปิดติดมาแบบนี้ค่ะ เวลาลงนะคะ ก็ลงง่ายค่ะลูกค้ากระบะ liner เราก็ติดให้แล้วเนาะ ยกแขนขึ้นมาแบบนี้เบาไหมเพราะว่าเมย์ติดตั้งผ่อนแรงท้ายให้กับลูกค้าด้วยค่ะเวลาปิดนะคะ เท่ๆแบบนี้เลย พอด้านหลังนะคะ ปิดสนิทนะคะ มีสิ่งหนึ่งค่ะที่เป็นสิ่งพิเศษที่เมย์ให้เลยปกติแล้วเมย์จะจัดกันชนท้ายให้ลูกค้าใช่ไหมคะวันนี้ค่ะเท่กว่ากันชนท้ายเยอะมากๆค่ะ คือตัวนี้ค่ะสเกิร์ตชิ้นท้ายค่ะ ลูกค้าดูมาตั้งนานเมื่อไหร่เมย์จะพูดถึงใช่ไหมคะนี่ค่ะ เรามาเจอนะคะสเกิร์ตชิ้นนี้ค่ะ เป็นแบรนด์มิกเซอร์นะคะจะออกแบบปิดท้ายไปเลยนะคะ ไม่ให้โล้นค่ะ แล้วก็ดูดีมากๆเลย โดยที่เขาทำลาย Kevlar นะคะ สวยมากค่ะลูกค้างานลาย Kevlar มันดูแบบรถดูแพงด้วยนะขนาดตัวตอนเดียวเขายังแต่งให้ดูแพงได้เลยนะคะ ส่วนกล้องบันทึกหน้าหลังที่เราใส่ให้มันจะมีตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถปรับตำแหน่งนะคะ ตั้งขึ้นเอียงซ้ายเอียงขวาได้ตามที่เราชอบค่ะ ช่วงล่างนะคะคันนี้เมย์จัดให้เป็นสเปคแบบไหนบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ตัวโช้คนะคะของออโต้พัทนะคะ แล้วก็ตัวปลายเนี่ยนี่พ่นสีแดงให้ด้วยมีความสวยงามนะคะ ตัวลูกยางต่างๆนะคะ เราก็จัดให้นะคะ ประกอบมาอย่างดีค่ะ และชุดช่วงล่างนะคะ อย่างแรกเลยที่สัมผัสถนนคืออะไรคะยางใช่ไหมคะเราบรรทุกมาหนักๆค่ะ คุณต้องของคุณภาพเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะ เราจัดยางมิชลิน XCD2 ให้ลูกค้าค่ะผ้าใบหนาที่สุดในตลาด แพงที่สุดในตลาด แล้วก็ดีที่สุดนะคะ ใส่ค่ะล้อ 15 ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ 22575 นะคะ R15 ค่ะ ล้อ 15 นี่จะเป็นล้อเลนโซ่นะคะเลนโซ่ใจแอนนะคะเลนโซ่ใจแอนเขาเคลมว่าสามารถบรรทุกสินค้าได้ข้างละ 5 ตันค่ะเลนโซ่ใจแอนเขาก็ทำไม่ต้องพูดถึงค่ะ ความหนาคือก้านแบบหนาสุดๆนะคะบรรทุกยังไงล้อก็ไม่แตกอะ่ะรุ่น XL4 นะคะ เขียนโลโก้แบบนี้ค่ะใจแอนแบบนี้แล้วก็สีดำนะคะกลึงสีทองค่ะโอ้โหล้อสวยมากเลยค่ะจุ๊บนะคะ ก็จะเป็นจุ๊บสเตนเลสด้วยนะคะ ทั้งล้อและยางเนี่ยรับน้ำหนักเขาบอกว่าข้างละ5 ตันเหลือๆนะถ้าใครอยากมีงานนะคะ อยากทุกข์นะคะ อยากรวยค่ะ อยากขนส่งของนะคะ แบบนี้นะคะโทรหาเมย์ได้เลยนะคะ ซื้อได้ทุกคนนะคะ ดาวน์เพียงแค่19,000 บาท ได้ครบจบแบบนี้ค่ะ แล้วเลือกได้ตั้งแต่เครื่องยนต์2004 แล้วก็ 2008 นะคะ จะใส่ตู้ทึบนะคะ จะใส่คอกนะคะ จะเปลี่ยนช่วงล่างจะเปลี่ยนเพลาหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ ของเมย์จัดให้หมดค่ะ ถ้าสายแบกอยากบอกเลยว่าทักเข้ามานะคะเซลเมย์สายเปย์นะคะ จัดให้ได้ทุกทรงนะคะ แล้วก็ของดีด้วยค่ะรถยนต์คันนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่สิ่งที่คุณเห็นที่เมย์รีวิวเมื่อกี้นะคะ ยังแถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ เชิงพาณิชย์นะคะ จดทะเบียนนะคะ ลงเล่มหลังคา ลงแหนบให้ด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ ก็ไม่มีเลยค่ะ คุณจ่าย19,000นะ ได้ครบจบแบบนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เลือกได้2004หรือ2008ย้ำอีกครั้งหนึ่งเพิ่มเติมเลยนะคะ จัดเปลี่ยนเพลาลอยก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะแบกหนักที่สุดเท่าที่คุณจะแบกได้นะคะ ถ้ามีใจก็ทักมานะคะ ถ้าอยากมีตังค์นะคะ ก็ต้องมีงานก่อนนะคะ ถ้ามีงานต้องมีรถค่ะ นี่เลยด้านหลังนะคะ สายแบกสายซิ่งคอกซิ่งพร้อมวิ่งงานนะคะ มาเจอรถแบบนี้ค่ะ สเปคเทพกับเซเมสายเปย์นะคะเบอร์โทรเมนะคะ 0821989929 ค่ะเซลแหม่มใจดีนะคะ 086-757-699 ค่ะ โทรได้ทั้ง 2 เบอร์นะคะ ติดต่อได้ทั้ง 2 คนค่ะ Line แอดนะคะรถโตโยต้าค่ะ ช่อง YouTube นะคะรถโตโยต้าให้คุณกดไลค์นะคะ ให้คุณกด subscribe ไว้นะคะ ติดตามไว้นะคะ ลูกค้าจะครบ 30,000 user แล้วนะคะ อยากให้ติดตามในนั้นค่ะพวกคุณก็จะได้ชมนะคะ การรีวิวรถยนต์นะคะ ไลฟ์สดนะคะ การส่งมอบรถยนต์นะคะ ของจริงค่ะ ต้องจัดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า